แรงบอสลองขับทางเนินเนินบ้าน เจ เค ดิ สองเก้าสามร้อยอ่ะ ไอเนินที่ออกจากบ้าน เจ เค เข้าเมืองอ่ะ
ไม่สนนะจะเล่นบนเขา ดูดิ
ลองดูว่ามันต่างกันไหม แต่ผมยังไม่ได้ดูของแต่งคันนี้เลยว่าเขาแต่งอะไรมาบ้าง เพราะบางอย่างมัน
น้าบอกเต็มเนี่ย
บางอย่างมันต้องถอดอ่ะ
ผ่านแล้วไง
ผมไม่มีกล่องนะบอส
มีอยู่ มึงขับสองหรือขับสี่อ่ะ
ขับสอง แท็กน่าจะเป็นรถที่ขับสี่ที่ดีๆก็มีแต่แท็ก
ดีสายเข่าที่ต้องพึ่งดวงเลยนะว่าเหินไปจะเจออะไรแหละ
ใช่เขาต้องฝึกว่าตรงไหนแบบว่า
อืมต้องจำ
ใช่ต้องจำ
เนี่ยรถแดงไม่ยังแรงอยู่เลยอะ
คือรถคันนี้มันถึก